มันไม่รู้ว่าไอ้เจ้าของลงอ่ะ
อ่า
พอมุดดำลงไปแล้วก็โผล่ขึ้นมามันก็ตกใจ มันก็วิ่ง
<laughs> วิ่งป่าราบเลยใช่ไหมอ๋อ
วิ่งปาราบอ่ะไปเป็นฝูงเลยอ่ะ
ครับผม
แล้วเราต้องวิ่งขึ้น บนนี่แหละวิ่งตาม
โอ้ มีความสุขเหมือนกันนะคุณตา
มันก็ตก มันตกใจเราก็ วิ่งตามแล้วก็มันจะไปไหนมันก็ไม่ไปหรอกมันก็หนีมันตกใจเฉย
อ๋อ
มันก็ธรรมดาแหละ
ครับผม
พอเราโผล่ขึ้นมาจากน้ำมันก็ตกใจมันก็ ไป
<laughs> โอ้ดีดีครับคุณตา
ก็สนุกแล้วก็มีสนุกมีนั่นแหละรวมๆกันแต่ละวันก็หลายอย่างแหละ
ครับผม
ไอ้นี่อ้วน
อืม
นี่สองตัวสามตัวเนี่ยจะอ้วนหน่อย
ครับผม
อ้วนพิเศษหน่อย
ทำไมมันอ้วนจังเลยครับคุณตา
มันกินไม่เลือกเลย
รู้ได้ไงว่ากินไม่เลือก
ต้องเคยดูเวลามันกินหญ้ากินอะไรตามทุ่งนาอะไรไปมันก็ กิน ไม่รู้อะไรต่ออะไรหรอก หญ้าแบบไหนมันฟ้าได้หมดอ่ะมันเข้าเลย
อ๋อ ครับผม
มันไม่ค่อยเลือกอ่ะ
อืม
แล้วพวกเศษฟางข้าวอะไรมันก็สะสมไปด้วยกันกับหญ้าแหละ
อ่า
มันกินรวมแบบนี้
ครับผม เห็นได้ชัดเจนเลยนะ
ชัดเจนเลย
ไอตัวที่อ้วนๆนี่คือตัวที่กินไม่เลือก
กินไม่เลือกกินดี
กินดี
ไอตัวไหนที่ว่าปลอมๆไม่ค่อย
อ๋อ
ดีนะไอ้นั่นกินเลือกหน่อย
ตัวไหนกินเลือกครับคุณตาตัวนี้ใช่ไหม อันนี้คือฟางที่คุณตาเก็บไว้นะ
เดี๋ยวจะเอาไปให้วัวมัน เข้าคอกก็ต้องกินฟางก่อนนอนอ่ะ
ทำไมครับคุณตา
มันจะได้อยู่ท้องไง พอเช้าเรา มันท้องมันก็จะได้ตึงๆหน่อยเพราะว่ามัน กว่าจะแจ้งกว่าจะสว่างกว่าจะได้กินหญ้ากินอะไรอีกมันก็ใช้เวลาหลายชั่วโมง
อืม
ต้องให้มันกินไว้ตั้งแต่หัวค่ำ
ครับผม พอได้รองท้องนะคุณตานะ
รองท้องให้มันแน่นๆไว้ก่อน
<laughs> เอาให้แน่นไว้ก่อนนะ
<laughs> มันก็เรากินข้าวแล้ว
ครับผม
ถ้ากินข้าวทั้งวันอย่างนี้ก็ วันสามเวลาแต่ไอ้วัวเนี่ยมันจะกิน เนี่ยคือว่ากินเย็นอย่างนี้ก็คือหมดเลยพวกนี้ก็ต้องหากินแบบใหม่อีก
อ๋อ แต่ว่าก็กินดี
ก็กินดีไม่เหลือ
ไม่ต้องราดกากน้ำตาล
ไม่ต้องรากหรอก
ไม่ต้องผสมอะไรให้กินนะ
ไม่ต้องผสมอะไรกินแบบชัวร์ๆเลยเนี่ยข้าวไอ้
ครับฟางนะ
ฟาง
กินแบบธรรมชาติเลยนะแค่วางไว้ก็กินได้เลย
กินได้เลยดูมันกินเนี่ย
อืม โอ้กินดีจริงๆนะคุณตานะ วัวของคุณตาก็สภาพดีนะ
ก็พอ สภาพพอไปได้
พอไปได้นะ ไม่มีกากน้ำตาล
ไม่มีไอ้ส่วนอื่นๆไม่มีผสมมาแล้ว
ครับผมไม่มีของที่ต้องเสียตังค์ซื้อให้กินเนาะ
คือให้จนลงแรงเอาแบบนี้แหละ
ครับผม
ไอ้เงินก็เราก็ไม่ต้องลงทุนมากมายเพราะว่าวัวราคามัน ไม่ค่อยดี
ราคาถูก
สูงมันก็
ใช้คำว่าถูกมากได้ไหมหรือถูกมากที่สุด
นี่เพิ่งจะเขาว่าเพิ่งจะขยับยับนิดนึง
ขยับขยับนิดนึง คุณตารู้ได้ยังไงครับ
แต่ พวกพ่อค้าสังเกตดูพ่อค้าเขาหาซื้อ เมื่อก่อนเขาซื้อแบบรุ่นนี้เขาซื้อ 5,000 ทีนี้เขาขยับขึ้นเป็น 6-7 พันแล้ว
ตอนนี้นะ นานไหมคุณตา หรือว่าสดสดร้อนๆเลย
ก็ยังไม่นานหรอกเนี่ยหลังจากนี้ มันเริ่มแสดงอาการแล้ว
คือ
คือซื้อแพงกว่าเก่าหน่อย
อ๋อ
เราก็ต้องคิดเอาว่า เอ๊ะถ้าเมื่อก่อนมันซื้อแค่นี้มันราคามันไม่กล้าซื้อ ราคาประมาณนั้นประมาณเดี๋ยวนี้มันกล้าซื้อมันก็ต้องไปออกจุดไหนมันก็ต้องออก เหนือนั้นขึ้นไปอีกอ่ะ
อืม
อย่างน้อยก็ พันแหละ
กำไรต่อตัวนะ
ต่อตัว
ครับผม
แต่มันไม่ค่อยขาดทุนเท่าไหร่หรอกพวกพ่อค้าเขาไป
อืม
อาศัยไปเยอะๆ
ครับผม
อย่างตัวนี้พันตัวนั้นก็พัน เต็มคันรถมันก็เที่ยวหนึ่งก็ต้อง 4-5 ตัว
ก็4-5 พันนะ
4-5 พัน
ต่อเที่ยวนะ กำไรแน่นอน4-5
ต่อเที่ยว
พัน
แน่นอน ไอ้น้อยน้อยมากกว่าที่ว่าจะต่ำกว่า 5,000 เนี่ย ถ้า5 ตัวก็คือยังไงก็ผ่านแล้ว 5,000
ครับผม ก็แสดงว่า
ตอนนี้นะ ตอนนี้พวกสังเกตไอ้เราสังเกตพ่อค้า
ครับผม อืม สังเกตพฤติกรรมพ่อค้านะ
สังเกตพฤติกรรม
ว่ามาหลังๆนี่ซื้อแพงจังเลย
เอ๊ะ อันนี้กล้าซื้อเท่าไหร่ก็ว่าประมาณนั้นประมาณนั้น ประมาณ 5,000 หรือ 6,000
ครับผม
เมื่อก่อนก็ไม่ถึงก็ 5,000 4,000 อย่างเงี้ย
อื ม
มันก็ต้อง ดีดราคาขึ้นอีกหน่อย
ครับผม แล้วคุณตาปล่อยเลี้ยงตั้งแต่กี่โมงครับนี่
โอ้6 โมงเช้าออกแล้ว
ทำไมออกเช้าจังเลยครับคุณตา
มันก็จะได้กินตั้งแต่เช้าหน้านี้มัน หญ้าอะไรมันไม่ค่อยมีมันต้องสะสมไว้ตั้งแต่เช้าเช้าเลย
อ๋อ
กว่านู่นแหละกว่าจะ ให้น้ำเที่ยง ให้น้ำ
ครับผม
ลงน้ำทีกินน้ำ พอกินน้ำเสร็จทีนี้ ปล่อยแล้วปล่อยทีนี้เช้านี้ต้องผูกไว้ก่อน
เช้าต้องผูกไว้ก่อน
ผูกไว้
ทำไมต้องผูกไว้ครับคุณตา
ให้เราเตรียมตัวทันไงถ้าปล่อยไปเดี๋ยวมันไปถึงไหนแล้วเรา
<laughs> เราตามไม่ทันใช่ไหม
ไป ตามไม่ทัน
อ๋อ
เราต้องกินข้าวอะไรเสร็จก็นู่นอ่ะ ประมาณ3 โมงเช้า
ถึงได้เต็มที่นะ
ถึงเต็มที่เอาละ
โอ้ตัวนี้อ้วนมากเลยนะตานะ
ไอ้นี่อ้วน
อืม
นี่สองตัวสามตัวเนี่ยจะอ้วนหน่อย
ครับผม
อ้วนพิเศษหน่อย
ทำไมมันอ้วนจังเลยครับคุณตา
มันกินไม่เลือกเลย
รู้ได้ไงว่ากินไม่เลือก
ต้องแค่ดูเวลามันกินหญ้ากินอะไรตามทุ่งนาอะไรไป มันก็ กิน ไม่รู้อะไรต่ออะไรหรอกหญ้าแบบไหนมันฟ้าได้หมดอ่ะ มันเข้าเลย
อ๋อ ครับผม
มันไม่ค่อยเลือกอ่ะ
อืม
แล้วพวกเศษฟางข้าวอะไรมันก็สะสมไปด้วยกันกับหญ้าแหละ
อ่า
มันกินรวมแบบนี้
ครับผม เห็นได้ชัดเจนเลยนะ
เนี่ย ชัดเจนเลย
ไอตัวที่อ้วนๆนี่คือตัวที่กินไม่เลือก
กินไม่เลือกกินดี
กินดี
ไอตัวไหนที่ว่าปลอมๆไม่ค่อย
อ๋อ
ดีนะไอ้นั่นกินเลือกหน่อย
ตัวไหนกินเลือกครับคุณตาตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้อยากเลือกหน่อย เพราะว่า
มันเลือกยังไง
มันเลือกมันเจาะจงอย่างไอ้เขียวอย่างเดียวอะ
อ๋อ
แต่ที่แก่ๆหน่อยมันก็
ไม่สนใจ
ไม่สนใจมันก็ผ่านๆไป
ครับผมอืม
แต่ถ้ามัน รู้ว่ามันไม่เต็มท้องมันจริง ๆ มันก็เอาเหมือนกัน
อ๋อ
มันก็รู้เหมือนกันนะ
ครับผม
มันก็เอามันแต่ก็เอาส่วนน้อย
ครับผมแต่ผมเชื่อว่ากว่ามันจะรู้ตัวก็เย็นแล้วนะ <chuckles>
เย็นแล้ว
หมดเวลากินแล้ว
นั่นแหละถึงว่าเอาหมดเวลากิน
อืม
พวกนี้ก็ต้องออกใหม่
ครับผม แต่เท่าที่สังเกตนะเย็นๆนะวัวจะกินดีนะเพราะรู้ว่าจะต้องกลับคอกแล้ว
กินดี ยังไงก็หมดท่าแล้ว ถึงคอกแล้วเนี่ยอยู่ละแวกนี้นะบ่ให้อยู่มันก็อยู่นะ
อ่า
มันเราไม่ต้องผูกต้องล่ามอะไรไว้หรอก
อ่า
มันอยู่เองแต่มันก็รู้ว่า
ครับผม
คอกมันอยู่ใกล้ๆเอง
อืม
มันก็จะเข้าเลยมันก็ยังมีอะไรกินนิดๆหน่อยๆมันก็สะสมไป
ครับผม ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าถึงระยะเวลาที่ต้องเข้าคอกนี่ก็ต้องกินให้เต็มที่จริงๆนะ
ต้องกินเต็มที่
ทุกตัวเลยใช่ไหมครับเท่าที่สังเกตนี่
ก็ถึงว่า ทุกตัว
อืม
แต่ถ้าเข้าก็คือเข้าหมดแหละ
ครับผม
ทุกตัวต้องเข้าพร้อมกัน
ครับผม
จะไม่พร้อมกันแต่ก็ ตัวนี้เข้า เดี๋ยวตัวนั้นก็เข้ามาเรื่อยๆแหละ
อ๋อ
ทยอยเข้า
ครับผม เห็นทุกวันนี้คนเลี้ยงวัวที่ซื้อมาแพงๆนี่ก็โอ้โหบาดเจ็บหลายคนนะ
บาดเจ็บหลายคน ไอ้วัวราคา ซื้อนะ 50,000 60,000อ่ะ 70,000เนี่ยขายได้20,000 กว่า
อืม
ราคา 6-7 หมื่น
ครับผม
แต่สูงวัวใหญ่อ่ะ
ครับผม
แต่พอไปขายไอ้ช่วงนี้ ไอ้วัว 70,000แล้ว 60,000 กว่าเนี่ยมันจะอยู่ราคา20,000 กว่าบาท
อืม
ลองสังเกตดูว่ามันลดลงมามันขาดทุนเกินครึ่งอ่ะ
อะ ครับผม
ไอ้เลี้ยงเลยไม่ต้องพูดเลยค่าเลี้ยง
ค่าดูแลนะค่าเสียเวลานะ
ค่าดูแล ใช่
เดินตามตากแดดอย่างนี้นะ
ตากแดดทั้งวันทั้ง
อื ม
แดดร้อนๆดีไม่ดีโอ้โหจะเดินตามแค่นี้ไปนี่ก็
เหนื่อยแล้ว
ผ่าแสงแดดผ่า อากาศร้อนๆอ่ะ
อ๋อ
เราก็แย่เหมือนกันวันนี้
ครับผม
ไปถึงหนองนู้นในไอ้โคกสโนน่ะ
ครับผม
น้ำทดน่ะ
อืม
ไปเลี้ยง ชายคูแหละคูคันแหละ
ครับผม
เลี้ยงมันก็ไม่ค่อยมีหญ้ามีอะไรหรอก
อ๋อ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาไอ้คนก็ร้อนวัวก็ร้อนเหมือนกันนะ <laughs>
จริงๆวัวมันทนร้อนได้ไหมคุณตา
มันทนร้อนดีดีกว่าควายแต่ว่ามัน อาศัยว่า แถวนั้นมันจะมีต้นไม้มีอะไรไปเรื่อยๆน่ะ
อ่า
มันก็ได้บังแดดบังอะไรไป
ครับผม
อัตโนมัติเลยมันก็ถึงหญ้าไม่ค่อยมีมันก็ค่อยๆไปครับ
พอได้เข้าร่วมเดินกินบ้างนะ
ขาล่มเดินกิน
อ๋อ
ไอ้เจ้าของก็ร้อนร้อนก็เห็นว่าไอ้น้ำก็เยอะเป็นหนองเป็น อันนั้นใหญ่
ครับผม
เราก็โดดลงมา <laughs> วัวก็ตกใจวิ่งกระเจิงเหมือนกันอ่ะ
<laughs> วัวนะอ๋อ
มันไม่ได้ตอนที่ลงมันไม่รู้ว่าไอ้เจ้าของลงอ่ะ
อ่า
พอมุดดำลงไปแล้วก็โผล่ขึ้นมามันก็ตกใจ <laughs> มันก็วิ่ง
<laughs> วิ่งป่าราบเลยใช่ไหมอ๋อ
วิ่งปาราบอ่ะไปเป็นฝูงเลยอ่ะ
ครับผม
แล้วเราต้องวิ่งขึ้น บนนี่แหละวิ่งตาม
โอ้ มีความสุขเหมือนกันนะคุณตา
มันก็ตก มันตกใจเราก็ วิ่งตามแล้วก็มันจะไปไหนมันก็ไม่ไปหรอกมันก็หนีมันตกใจเฉย
อ๋อ
มันก็ธรรมดาแหละ
ครับผม
พอเราโผล่ขึ้นมาจากน้ำมันก็ตกใจมันก็ ไป
<laughs> โอ้ดีดีครับคุณตา
ก็สนุกแล้วก็มีสนุกมีนั่นแหละรวมๆกันแต่ละวันก็หลายอย่างแหละ
ครับผม เมื่อกี้มีความสุขนะแล้วความทุกข์ล่ะ
ความทุกข์ก็คือ
ที่ได้รับบ้างที่เจอบ้างนี่
เจอว่าไอ้ความทุกข์ก็คือ วัวมันไม่มีหญ้ากิน
อ่า
มันก็เดินเดินไม่กินหญ้าไงพอมันจะกินหญ้ามันก็มองดูแล้วก็ไม่มีมันก็เดินไปอีกอ่ะ
อ่า ครับผม
ไอ้คนก็ต้องเดินตามวัว
อ
นี่ความทุกข์
ื ม
แล้ววัวมันกว่าจะได้ไปเจอบ่อที่มันมีพอจะได้กินหน่อยมันก็ไกลอ่ะ
ครับผม
จากนี้มันก็นู่นต้นยาง
อืมอืม
ยาวๆนู่นแหละ และคนน่ะ เดี๋ยวนี้แล้วไอ้เขาไถนาไถอะไรแล้วไอ้ก้อน ที่ไถเนี่ยมันก็ใหญ่ด้วยเราก็ต้องเดิน
ลำบากนะ
พา
อ่า
ไปกับวัว
ครับผม
นี่ไอ้จุดนี้ก็คือจุดที่ ลำบาก
ครับผม
วัวมันสี่ขาไอ้เรา
สองขาเนาะสี่ขาก็ล้มยากเหมือนกันนะแต่สองขานี่ล้มง่ายนะตานะ
ขา ลงยาก ลงง่ายอ่ะ
ครับผม
เราพลาดนิดนึงมันก็หงายท้องแหละ
อืม
แล้วคันนาอะไรเดียวทุกวันมันก็สูงมีไอ้ที่เขาเจาะเอาดินไป
<laughs>
ที่อื่นอ่ะ
ครับผม
มันก็
ข้ามยากนะ
ที่นา ข้ามยากมันก็ไม่เสมอเหมือนสมัยแต่ก่อน
ครับผม อืม ครับผม
เดี๋ยวนี้มัน
ผมเชื่อว่าเมื่อก่อนชาวบ้านเราเลี้ยงวัวมีแค่หญ้ากับฟางนะ
มีแค่หญ้ากับฟาง แต่เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงแบบ ครบวงจรก็โอ้โหเยอะแยะเลยแต่เราไม่ได้เลี้ยงแบบนั้นแล้ว
อืม
ถ้าเลี้ยงแบบนั้นรู้สึกว่าเออเราทุนจะไม่พอแล้ว
ไม่พอใช่ไหมเคยมีความคิดอยู่ใช่ไหม
ต้อง เคยมีแต่ก็ไม่กล้า
ทำไมถึงไม่กล้าครับคุณตา
เลี้ยงไปแล้วมันก็ลงทุนกว่าจะได้ขายมันก็หมดเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ต้องคำนวณเอา
อืม
แล้วอาหารพวกอาหารเม็ดอาหาร นั่นแหละมันก็สอบละ400แล้ว
ครับผม
แล้วจะไหนจะหญ้าให้มันกินอีกอ่ะ
อืม
หญ้าก็กระสอบละ50 บาทอ่ะ
ครับผม
แล้วไหนจะลำไหนจะพวกไอ้กากน้ำตาลอะไรถ้าจะให้มันกินครบวงจรมันก็โอ้ไม่ผ่านเรา
อืม ยากนะ
ไม่เอาแบบนั้นต้องเอาแบบทรมานหน่อยก็ต้องสู้
ไม่คุ้มนะ
<laughs> เดินตามวัว้ไป
โอ โอ้ดีมากเลยครับคุณตา
ถ้าอย่างนี้เราถือว่าประหยัดทุน
ครับผม
ประหยัดงบ
อืม
เราก็ได้ประหยัดแต่เอาแรง
เข้าแรก
เขาแลก
ครับผม
แต่ถ้าอย่างคนเขาเลี้ยงแบบนั้นก็สบายหน่อยเราก็ถึงเวลาก็ให้มันกินหญ้ากิน
อืม
อะไรอาหารอะไรน้ำ ทำให้มันกิน
ครับผม
นี่พอเราดู
ฝน
ผล เราก็หา มีเกี่ยวอะไรก็หาเกี่ยวตามคันนาแถวรอบ แถวนาเราเองแหละ
ครับผม
คนไหนที่เขาไม่มี วัวเขาก็ว่าอ้าวไปเกี่ยวนะ
อ่า
นาฉันเนี่ยโอ้โหญาติบานเลยไป
<laughs>
เกี่ยวเอาเกี่ยวเอา
อ๋อ
เขาก็อยากจะให้มัน
สะอาดเนาะ
สะอาดนาเขาเหมือนกัน
ครับผม อืม แต่ผมเชื่อว่าเกี่ยวหญ้าตามคะนาไม่ใช่เรื่องสนุกนะ
ไม่ใช่เกี่ยวแล้วก็ต้องแบกออกมา
ใช่ครับคุณตา
ยัดใส่กระสอบแล้วกระสอบหนึ่งมันก็หนักเหมือนกันนะ
หนักนะ อ่า
หน้าฝนเนี่ยไอ้หญ้าเนี่ยมันจะ
อมน้ำ
อมน้ำ
ครับผม
เราแบกขึ้นมาก็บนบ่าเราก็โอ้โหน้ำ ไหลตลอดทางแหละ
อืม
แต่ก็ได้ทำไงแท้ตัวหนึ่งก็ประมาณหนึ่งกระสอบอ่ะ
อย่างน้อยนะ
ที่ให้ หนึ่งกระสอบอย่างน้อย